เตรียมอวสานสายตี้ YouTube Premium เริ่มระงับ Family ที่ไม่ใช่คนในบ้านเดียวกัน อย่างที่รู้กันว่า Family Plan เนี่ยมันคุ้มราคามาก สามร้อยห้าสิบเก้า บาท หารกัน หก คน ตกคนละไม่กี่บาทเอง แถมยังได้ทั้ง YouTube แบบไม่มีโฆษณา YouTube Music แต่จริงๆ แล้วกฎของ YouTube เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เขาได้ระบุแบบชัดเจนแล้วนะคะว่าสมาชิกทุกคนเนี่ยจะต้องอาศัยอยู่บ้านเดียวกับเจ้าของบัญชี หรือที่เรียกว่า Family Manager ที่ผ่านมาถึงจะไม่มีการบังคับใช้แบบจริงจัง แต่ตอนนี้มันเริ่มขึ้นแล้วค่ะ มีผู้ใช้หลายคนทั่วโลกออกมาแชร์ประสบการณ์ว่าได้รับอีเมลเตือนจาก YouTube โดยตรงเลยว่าบัญชีของคุณจะถูกระงับนะ เพราะสมาชิกไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับ Family Manager พอเรามาดูจากเคสที่เกิดขึ้นเนี่ย YouTube จะใช้วิธีเช็คอินแบบอิเล็กทรอนิกส์ทุก สามสิบ วัน เพื่อตรวจสอบว่าสมาชิกยังคงอยู่ในบ้านเดียวกันจริงๆไหม และมีผู้ใช้งานหลายคนนะคะ ถูกตัดสิทธิ์พรีเมียมไปแล้วจริงๆ หลังจากได้รับอีเมลแจ้งเตือนเพียงแค่ สิบสี่ วัน แม้ชื่อจะยังอยู่ในกลุ่ม Family แต่ก็กลับไปเป็นเวอร์ชันปกติที่มีโฆษณาเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็คือสัญญาณชัดเจนนะคะว่า YouTube เริ่มเอาจริงกับเรื่องนี้แล้ว ดังนั้นใครที่กำลังหา Family Plan กับคนนอกบ้านก็มีความเสี่ยงที่จะถูกตรวจสอบและระงับบัญชีได้ตลอดเวลาแล้ว ถ้าหากได้รับอีเมลเตือนแบบนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ก็ยังสามารถติดต่อ Google เพื่อยืนยันสิทธิ์และขอคืนพรีเมียมได้ ถ้าหากเราเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันจริงๆนะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คงต้องกลับไปใช้แบบปกติ หรือสมัครแบบส่วนตัวแทนแล้วล่ะ